ผมโค้ชตู่ครับใส่ 8 24 เมื่อไหร่ โดยทุเรียนส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยการใส่ 8 24 คือเป็นช่วงใบสุดท้ายที่ส่งเสริมต่อการออกดอก แต่บางท่านปัจจุบันนี้อาจจะบอกว่าใส่ 15 5 20 ใส่ 16 เสมอ ท่านจะใส่อะไรออกดอก ท่านใส่เลยในช่วงใบสุดท้าย หรือควรดูว่าดินชุดนั้นมีตัวกลางสูงมากน้อยเพียงใด หรือดินชุดนั้นอุดมสมบูรณ์เพียงใด โอเค มาพูดถึงการใส่ 8 24 เราต้องคำนวณว่าการใส่ปุ๋ย 8 24 ให้ทันต่อช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายธาตุอาหาร เพราะฉะนั้นในระยะของใบกำลังเริ่มกลาง ใบกำลังเพสลาด ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับใส่ 8 24 เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาประมาณ 7-15 วันในการที่ธาตุอาหารที่เราใส่ทางดินแล้วรดน้ำเนี่ยให้ขึ้นสู่ใบขึ้นสู่ต้น เพราะนั้นการใส่ 8 24 ควรคำนวณ 1 ว่าเวลาในการที่จะขึ้นสู่ใบสู่ต้น และปุ๋ยละลายใช้เวลากี่วัน 10-15 วัน เพราะนั้นพี่ต้องย้อนกลับมาว่าทุเรียนใบเริ่มเข้าสีใบแก่แล้วเนี่ยย้อนกลับมาแสดงว่าพี่ต้องให้ปุ๋ย 8 24 ในช่วงของใบกลางใบเพสลาดช่วงใบอ่อนๆ อันนี้คือใส่ 8 24 เพื่อให้ละลายทันต่อการที่พืชนำไปใช้ในช่วงของการสะสมอาหาร อันนี้คือจังหวะของใส่ 8 24 แต่จะไม่ใส่ 8 24 จะใส่สูตรอื่นย่อมได้ เพราะว่าบางครั้งไม่ใส่ 8 24 ก็ออกดอก เพราะนั้นอันนี้ให้เข้าใจก่อนว่าใส่ 8 24 ช่วงไหนนะ สรุปครับใส่ 8 24 ต้องคำนวณเรื่องการละลายของปุ๋ยให้ทันต่อการดูดกินขึ้นสู่ใบพืช เพราะนั้นมันจะใช้เวลาประมาณอาจจะ 7 วัน 10 วัน 15 วัน พี่ก็เลื่อนกลับมา สมมติว่าใบมันจะเข้าสีพอดีเนี่ยช่วงประมาณอีก 15 วัน พี่ก็ย้อนกลับมา อันนั้นคือพี่ต้องใส่ 8 24 ประมาณนั้น เราต้องคำนวณไม่ใช่ว่าใส่ 8 24 วันนี้ให้น้ำ2วันแล้วงดน้ำไม่ใช่ เพราะนั้นมันต้องมีเวลาการเคลื่อนย้ายธาตุอาหาร 8 24 ขึ้นสู่ใบ เพื่อเข้าสู่โรงครัว เพื่อเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์แสง เพื่อเข้าสู่กระบวนการสะสมอาหารเพื่อการออกดอก อันนี้คือ 8 24 ใส่ 8 24 นะ จะไม่ใส่ 8 24 ก็ได้นะ ใส่สูตร 16 ก็ได้ 15 5 20 ก็ได้ แต่มันช่วงจังหวะเดียวกันของใบทุเรียนใบชุดสุดท้าย ใบชุดนั้นที่เราจะทำดอก โอเคนะครับ